สวัสดีป้าสวัสดีครับ
โอ้ย
เรียกยายหรือยังสวัสดียายยัง
ป้ากูมารอมาก
<laughs> เห็นตัวจริงแล้ววันนี้
แล้ว
เห็นตัวจริงแล้ว
เห็นแต่ในคลิปไหม
เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิปรูปหล่อมากเลยเนาะ
One two three เที่ยว one two three
รูปหล่อมาก
งอแงไหม ไม่งอแง
ไม่งง
ไม่งอแง
ปสามอุ้ยเก่งจังรวดเร็ว
อืม
ไม่เอาน้องมีมาทางนี้ลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อาม่าสระผมน้องวินต้องนั่งเฉย
นุ่งไปบ้านคน
ๆต้องเอ่อน้องวินอย่าไปล้างผม
ไม่ยุ่งนะครับ
อย่าไปยุ่งนะหนู
เราไปน้ำอยู่ไหน
ระบายน้ำอยู่ไหน
เราไปน้ำข้าอยู่
อืมนั่นระบายน้ำอยู่ตรงนั้นลูก
ไปใส่กะหาจะปองระบายน้ำกับก๊อกน้ำพาไปย่างห่างกับของของน้ำก็เป็นติ๊กเทื่อ
อืมเห็นไหม
ซ่อนจะซ่อน
เนี่ยต้องซ่อนนะ
มาเร็วมาน้องมีมา
ห้องน้ำมันจะเห็น
เราไปน้ำน้ำที่ล่างงู
อืม
ลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้โห
คุณแม่สาวงู